ไม่ว่าจะเดินตรงไหนก็มีเพชรอันนะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ได้ใช่ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าจะมีเพชรเกิดใต้เท้าเราค่ะ นี่ทุกคนดูสิเป็นคนรวยอะครับดูสิเพชรเกิดใต้เท้าเลย ตามทางที่เราเดินเลยนะครับผม อุ้ย <laughs> อุ้ยสุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคนซึ่งเรานะคะก็จะทำการแข่งขันกันด้วยนะคะ การแข่งขันของเราก็คือแข่งหาเพชรนะคะ ภายในเวลา 15 นาทีนั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าเรานะคะจะนับเป็นเพชร1บล็อกนะคะทุกคน 1บล็อกก็เท่ากับ 5 คะแนนนั่นเองนะคะ ใครที่มีคะแนนเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองจ้า เฮ้ยจะดันเขาลงมาทำไมฮะ
<laughs>
จะเอาเขามาขังใต้น้ำหรือไง โอ้ยอย่าตีเขาเขาเจ็
เออ
บ
ไม่ให้ขึ้น
อย่าตีเขาเขาเจ็
ไม่ให้ขึ้น
บ
ไม่ให้ขึ้น
ไปขึ้นทางอื่นก็ได้เอ้
ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น
ย จะไปแข่งขันแล้วจะไม่ให้ขึ้นอะไรล่ะ
ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
เขาจะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โดนแกล้งอะทุกคน
<laughs>
พี่ขวัญโดนแกล้ง อย่ามาแกล้งเขานะ นี่แหละนี่นี่เนี่ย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 นี่แหละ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 อ้าฮะไปแล้ว
เฮ้ย
มาตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน แต่ว่าเราจะมีตัวช่วยพิเศษให้นั่นเองนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องไปฟาร์มเพชรมาให้ได้ทั้งหมด 7 บล็อกก่อนนะคะทุกคน เพื่อมาแลกแบบที่ขุดอย่างดีนะคะ ขุดเร็วแล้วก็มีบวก fortune ด้วยนั่นเองนะคะเอ้ยโอเคขโมยไปทำไมอ่ะ เก็บเข้าไว้
เนี่ยได้7บล็อกแล้วโอเคแหละ
ไม่เธอขี้โกง ไม่ใช่ เก็บไว้เลย เราต้องไปหาเพชรเองอย่างสุจริต เพราะว่าเขาต้องทับคิวก่อน
<chuckles>
เพราะเขาจะตายแล้ว
อ่าฮะ
โอ้ยเธออย่าขี้โกงดิ
ไม่ขี้โกงก็อยู่ในกล่องเนี่ย
โอเควางไว้เหมือนเดิมเลยนะ
หายตรงไหน
โอเค โอเค พร้อมยังเขาจะจับเวลา 15 นาทีแล้วนะ
อ่าฮะ
พร้อมไหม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 โอเค 3 2 1 เริ่มจ้า 15 นาทีจับเวลาค่ะทุกคน เราจะต้องไปหา iron ให้เจอแล้วเนี่ย เราจะไปหาเจอไหมอะ ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ขอไม้ก่อนแล้วกัน ฮ่าโอเค ไม่มีทางชนะพี่ขวัญคนรวยหรอก พี่ขวัญต้องมีเพชรเป็นล้านบอกเลย เฮ้ย นี่เราคุยคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาไม่ตอบเรา
ใช่
<laughs> เขาไม่ตอบเราเลยอะเราเหงาแล้วเนี่ยคุยคนเดียวอะ
ไม่ ไม่คุยด้วยหรอก
เราเหงาแล้วเนี่ยคุยคนเดียว มีถ้ำปะเนี่ยแถวนี้เนี่ย เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้ไม่รู้ มี iron ด้วย เฮ้ย อย่ามาแย่งนะมัน iron เขา อย่ามาแย่งไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนี่มัน iron เขาเฮ้ยสวยแล้วทุกคน เราจะต้องทำที่ขุดหินก่อน ขุดหินเสร็จเราต้องมาขุด iron อย่านะมันของเขา มันของเขา มันของเขา อย่ามาแย่งเขา อย่าบอกนะพี่พีจะเสร็จก่อนพี่ขวัญไม่นะ ไม่นะ อย่าบอกว่าเราโดนแย่งไป
<chuckles>
ขอหน่อย <laughs> โดนแย่งมาทุกคนไม่เป็นไรหุ้ยนี่ไงข้างล่างก็มี โอเคโอเคเราต้องหา iron แค่3อันจริงๆ3อันก็พอแล้วทุกคนแล้วก็ทำเตาเผาก่อนทำเตาเผาทำเตาเผาทำเตาเผา
ทำเตาเผาทำเตาเผาทำเตาเผา
ขอหินทำเตาเผาครับแล้วก็มีถ่านตรงนี้ด้วยสบายๆบอกเลยได้แล้วครับเตาเผากันเลยนะจ๊ะทุกคน ได้เตาเผาแล้วแล้วต่อไปเราก็เผา iron ไปเลยเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเท่านั้นนะคะทุกคนเราต้องได้ iron มาสำหรับการมาขุดเพชรของเรานั่นเอง
เธอคุณ monster ดิ
ฮะมี monster เหรอ
ว่างอยู่ ใช่
นี่ปิดแล้วนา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  เอามาเอามาเอามาให้ผมเร็วๆสิทำไมช้าจังเลยเนี่ยเร็วๆ
อู้หู
เฮ้ยคุณได้แล้วเหรอคุณไวจังอะ เฮ้ยเขาไวกว่าพี่ขวัญนี่ค่ะทุกคนพี่ขวัญช้านะเนี่ยมีสิทธิ์แพ้สูงนะเนี่ยทุกคนโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน ครับก่อนโอเคนะครับผมแล้วผมก็จะต้องรีบขุดเพชรก่อนหูคุณโอเคเขาขุดไปอย่างรวดเร็วไม่นะ ขอด้วยโอ้โห บอกเลยว่าเพชรเต็มไปหมดเพชรเต็มไปหมดเพชรเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเดินตรงไหนก็มีเพชรอันนะ ฮ่าฮ่า
แน่นอน
อันแน่นอนแน่นอน
ได้แล้ว
เฮ้ยโอเคเขาได้แล้วเหรอเขาจะขึ้นไปแลกแล้วเหรอไม่นะ ไม่นะ
ได้สองอันเลยดีกว่า
ได้แล้วเหมือนกันได้แล้วเหมือนกันเฮ้ยแลก2อันได้ไง <laughs> ได้อันเดียวดิฮึบฮึบ
ว้าว
ฮึบ ฮึบฮึบเสียเวลาปะเนี่ยผมทับคิวได้เลยปะเนี่ย
ต้อง เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้อย่าโกง
<laughs> ผมทับคิวได้ปะเนี่ยเฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมพร้อมแลกแล้วเอาไปเลยนี่แน่โอ้โหเขาขุดแบบยับยับอ่ะเขานำหน้าเราอยู่อ่ะทุกคน ไม่ได้แล้วอ่ะ
<chuckles>
ไม่ได้แล้วต้องรีบขุดแล้วต้องรีบขุดเพชรแล้วเขานำเราอยู่แบบ19อ่ะทุกคน19
แน่ใจว่า 19
19ของเขาเฮ้ยอาจจะ19 แล้วแหละตอนเนี้ยแต่คือบอกเลยนะคะมันก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่ดวงของเรานะว่าแบบ
<chuckles>
Fortune เนี่ยมันจะสุ่ม drop แบบขุด1บล็อกเนี่ยมันจะสุ่ม drop เท่าไหร่นะอยู่ที่ดวงเราแล้วแหละ ใครดวงซวยก็ตามนั้นแหละนะหุ้ย
อุ้ย หนึ่งกอง
อุ้ย2กองแล้วอ่ะก็ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอจริง
ไม่เอาขุดทีเดียวได้หนึ่งกองเลย
ขุดทีเดียวเลยเหรอขุดทีเดียวได้1กองเลยเหรอเฮ้ยโหดเกินเขาไม่รู้แหละว่าตอนนี้เขารีบ
เออ
craft บล็อกก่อนเลยดีกว่านะครับผมถ้าเกิดเวลาหมดแล้วคุณ
กี่นาที
craft ไม่ทันก็ตาม GG ตามนั้นนะครับเหลืออีก10นาทีเลยครับโอ้โหเวลาในการฟาร์มเพชรอีกเยอะผมขอเดินให้มันเป็นเพชรก่อน
อีกกี่นาทีอะ
ไปจ้า
ขอบคุณ
เฮ้ยขอบคุณแหละเฮ้ยคนเราอ่ะไม่เดินเองเนี่ยมาเดินตามทางเขาเฉยอ่ะได้ไงเดินตามทางเขาได้ไงมีหลุมอยู่ตรงนั้นนะระวังตกหลุมนะหลุมรักเขาอะ
เออไม่เป็นไรไม่ตก
เขาทำหลุมรักไว้แล้ว ไม่ตกหรอให้เขาให้คนอื่นตกได้ปะ
เดี๋ยวกระโดดข้าม
ชี่
เอาเลย
เฮ้ยเอาเลยว่ะทุกคนก็พี่ขอประกาศนะตรงนี้เลยนะคะพี่ขวัญ KNCraZy โสดนะคะทุกคนใครจะจีบจีบได้นะ
น้องบอกว่าไม่อะพี่
ย
ผมไม่อยากหมดอนาคต
จะพูดความจริงทำไมเนี่ยจะพูดความจริงทำไมเนี่ยฮะ
ผมไม่อยากหมดอนาคต
แย่ว่ะจีบพี่
ผมยังอยากมีอนาคตที่ดี
จีบพี่อยู่ฟรีตลอดปีบอกเลย <laughs> จีบพี่อยู่ฟรีตลอดปีเอ้ยจีบพี่อยู่ฟรีตลอดปีเออนั่นแหละถูกแล้วทุกคนครับก่อนเลยนะคะทุกคนไปเลยจ้า
กี่นาทีอ่ะ
เหลืออีก6 นาทีครึ่งครับผม <sighs> รวยกัน
เกินนะผมอ่ะ
รวยจริงๆรวยจริงๆสวัสดีตะตุเตะตุเตะ
ไปไหนก็อ้า
<laughs> ไปไหนก็ไปหรอไม่ไปหรออยากอยู่ใกล้ๆไงเอ้ยโอเคตกลงไปไหนข้างล่างหรอลงไปเล่นข้างล่างสนุกไหมไปก่อนทุกคนเราต้องมานั่ง
ไปตก
craft ก่อนนะเดี๋ยวเวลาหมดนะจ๊ะ craft ไปก่อน craft ไปก่อน
กี่นาทีนะ
craft ไปก่อนตะดาเหลืออีก5 นาทีค่ะไม่ได้ยินเสียงคนขุดแบบเลเวลขึ้นแบบตุ้งตั้งตุ้งตั้งเต็มไปหมดเลยไปแบบรัวๆครับผม
โอเค
รัวเกิน รัวเกินผม craft ก่อนเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามันมี
อุ้ย skeleton มาไง
monster มั้งเดี๋ยวเขาปิดให้ปิดแล้ว
นั่นไหนตัวคาบอ่ะ
อ้าวโต๊ะ craft เธออยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันโต๊ะ craft เก่าเขานะ
อ่ะคาบเองก็ได้
ก็ใช่ไงเขา craft ใหม่อันเนี้ย อันเก่าเขาก็อยู่ในถ้ำแหละแต่เขาไม่ไม้เหลืออยู่เขาก็เลย craft ไว้เลยอันนะ ตอนนี้เราอาจจะนำโอเคอยู่เพราะว่าเขาไปเสียเวลาในการ craft อยู่นะครับน้องๆคิดว่าพี่หรือพี่พีจะเป็นผู้ชนะอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ พี่ว่าพี่ว่ะ พี่มั่นใจสุดๆเลยว่ะว่าพี่ต้องชนะว่ะ
เหรอ
พี่ต้องมีเยอะกว่าว่ะจริงมั่นใจแบบมั่นใจสุดๆไปเลยเหลือเวลาอีก3 นาที3 นาทีนี้จะเป็น3 นาทีที่ตัดสินว่าใครจะมีบล็อกเพชรได้เยอะกว่ากันนะครับผม
มีสามกองอ่ะ
หุยจริงปะเนี่ยเก
เออิ
นโกหกเขาแล้วแหละข่มขู่ข่มขวัญเขาว่าสินะ 3 กองจริงดิจริงปะเนี่ย
สามกอง เกินด้วย
โกหก โกหกเกินไปแล้ว เขามี3 กองจริงเหรอเนี่ยเราจะแพ้เหรอไม่นะ ไม่
อีกกี่อันอ่ะอีกกี่นาทีอ่ะ
เหลืออีก2 นาทีไม่เราจะไม่แพ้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 
เหลือ หนึ่ง
อุ้ย
เหลือ40 นาทีบอกด้วย
40 นาทีเลยเหรอเดี๋ยวไปแข่งใหม่ปะเนี่ย40
ได้40
นาทีเนี่ย
โอ้ย เคมันขุดหลุมไว้อ่ะทุกคน
เหลือ2 นาที
โคตรแย่อะคนบ้าแล้วขุดหลุมไว้ให้คนอื่นเขาตก
คนว่าอะไรก็เห็นหลุมแล้วก็ถอยป้าเหรอไม่ได้ขุดหลุมให้คนอื่นตกเลยเว้ยมันเห็นหลุมแล้วมันคือแบบก็ถอยอะเข้าใจปะ
แย่อะ
สัญชาตญาณของคนเรามันก็ต้องถอยดิ
แบบไม่น่าคบเลย
มันเห็นมันมีหลุมแล้วอ่ะมันอยู่ไม่ได้อ่ะ
น่า น่าคบหา เพราะอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนนะทุกคน
เหลือ 1 นาทีกว่านะครับทุกคน1 นาทีกว่า1 นาทีกว่า ผมอยากขึ้นข้างบนว่ะ
คนแบบเนี้ยคบไม่ได้นะ
โกหกอะไรบอกแล้วนะบอกแล้วนะครับไม่ทันก็ไม่รู้แล้วนะครับไม่ทันก็ไม่รู้แล้วนะไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้กินกะหล่ำปีไม่จ่ายแล้วนะเร็ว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 ครับก่อนครับก่อนได้เปรียบเฮ้ยผมไม่มีเวลาในการดูนาฬิกาล่ะ45 วิ 45 วิ45 วิโอ้ครับก่อนเลยละกันปึ๊บไปครับไปต่อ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 ไม่รอแล้วนะ22 วินะคะ22 วินะ22 วิแล้วนะคะอุ้ยทุกคนเราไม่มีที่ยืนแล้วอะเสียเวลานะเนี่ยขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย เออ อุ้ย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 อ้าวหมดเวลา อยู่เดี๋ยวนี้
หยุดแล้ว
เขาไม่ได้ครับใช่เขาไม่ได้ครับเพิ่มด้วย
หยุดแล้ว หยุดแล้วเหมือนกันเหลือเศษหนึ่งอันโอ้โหคำนวณ
โอ้ยเขาไปขุดนิดเดียวเองอะ
ได้อย่างเป๊ะอะ <chuckles> เหลือเศษหนึ่งอัน
ทำเราได้อย่างเป๊ะเลยเหรอโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะมีเพชรกันอยู่เท่าไหร่เอาเป็นแถวล่างเลยละกันนะเขามีเท่านี้ <laughs> ไม่นะโอเคไม่เท่าไหร่ โอ้โห ใครชนะเขาได้ไงอ่ะไวอ่ะโอ้ my god เราแพ้เหรอเนี่ย แพ้อีกแล้วอ่ะ
<laughs> มันจะปาชนะแล้ว
เขาว่าเขาแบบเขาขุดไวมากเลยนะแต่เขาอย่างว่าแหละเพราะว่าเธอนำเขาไปก่อน1ก้าวใช่ปะหรือไม่รู้ว่ากี่ก้าวแต่เธอนำเขาไปก่อนอะเธอได้แบบที่ขุดไอรอนก่อนอะใช่ใช่เธอก็เลยแบบมีโอกาสแบบขุดได้ไวกว่า
เรื่อง easy easy หลายก้าวเลย <chuckles>
นั่นแหละทุกคน
หลายก้าว
<laughs> วันนี้พี่ก็เป็นผู้แพ้ไปนั่นเองนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวไว้แบบว่าคลิปหน้าพี่ขวัญจะมาล้างแค้นพี่พีใหม่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน โอเคมีคะแนนเหรอโอเคมีคะแนนเหรอโอเคไม่ต้องมีหรอกคะแนนอะโอเคไม่ต้องมีคะแนนนี่แน่ไม่ต้องมี <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บายบาย อะไร อะไรอะไร อะไร